สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้พาลูกค้ามาดูกับถังโรยปุ๋ยติดท้ายรถไถนะคะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อนิปโป้ค่ะ ขนาดบรรจุอยู่ที่ 200 ลิตรนะคะ จะเป็นลักษณะแบบเหวี่ยงนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือตัวกลวยนะคะ ที่จะเหวี่ยงปุ๋ยออกมานะคะ ตัวนี้ก็คือด้านลิ้นปิดเปิดนะคะ จะเป็นสแตนเลสค่ะ ปรับปริมาณการปล่อยได้นี่ค่ะ มากน้อยก็คือปรับอย่างนี้นะคะ มันจะมีคันโยก นะคะโยกอย่างเงี้ยค่ะ ปรับอย่างนี้นะคะ ถ้าจะ เลือกปริมาณมากน้อยนะคะ นี่ก็ลักษณะรอบๆตัวนะคะ ก็ถือว่าใหม่อยู่นะคะ ลิ้นปิดเปิดก็คือสภาพดีเลยเนาะ ภายในตัวถังนะคะ โอเค หากลูกค้าสนใจนะคะ ก็สอบถามมาที่เพจร้านเราได้นะคะ เก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ หรือว่าถ้าชอบคลิปกดติดตามมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ